สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรทาง Richman Shop ด้วยนะครับตอนนี้มีรถทุบรถกระหน่ำลดทุกราคากับ Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมนะใครที่อยากเติมก็จะเป็นโปรตามนี้เลยนะครับส่วนใครที่เติมผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop เนี่ยจะมี Richman Coin ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดในรอบถัดไปได้สูงสุดถึง 25% แล้วก็มีผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนกันเลยนะครับก็สามารถไปเติมได้ทาง Richman Shop นะถ้าเติมหาไลน์ก็จะเป็น @Richman Shop นะครับก็อย่าลืมแอดด้วยเดี๋ยวหาร้านไม่เจอนะครับผม โอเคสวัสดีครับผมใครร้องเพลงเนี่ยเหรอ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ เจออะไรก็ไม่รู้นะคนมาเครื่อง <laughs> มีคนเรียกผมด้วยเมื่อกี้ชื่นใจเลยหวังว่าเราจะไม่ได้ต้องมายิงกันนะ หาปืนก่อนเลยนะต้นเกมโอ้โหมีแต่ลูกซองกับปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับปืนไบสัน ไก่ร้องอีกแล้วผมจะเอามาทำเป็นไก่ KFC นะ มันไม่ใช่ตอนเช้านะทุกคนมันตอนเย็นเลยนะแต่ทำไมไก่มันยังร้อง <laughs> What เลยทุกคน เดี๋ยวหา เหมือนจะมีคนมาแบบเมื่อกี้ผมนั่นไงผมว่าแล้วผมได้ยินเสียง ขึ้นลิฟต์มานะครับ ปั๊มยาก่อนโอ้โหไก่ร้องไม่หยุดเลยพอผมอัดคลิป โอ้โหโดนหลังเลยผมว่าเป็นเพราะไก่วะทุกคน พอมันไปจับทำไก่ KFC ดีไหมเนี่ย เราลงที่เดิมเลยนะครับผมเรียกว่าเรามาแก้แค้นกันนะครับต้องกินน้ำ เอาเลยนะครับ ตามป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย แฮกเกอร์ เอ้ยโอ้โหกระตุกอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ เราเล่นข้างบนเนี่ยทุกคนเพราะว่ามันได้เปรียบมากนะครับคือเอาตรงๆว่าโคตรได้เปรียบ มันจะมีคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เราใจเย็นไว้นะทุกคนใจเย็นเท่ากับ เล่นง่ายกว่า รอเขาขึ้นมานะเหมือนเขาจะขึ้นลิฟต์อีกแล้วป่ะน่ะ ผมไม่ค่อยอยากเล่นตรงนี้เลยทุกคนเอาตรง โอ้โหใครมาวะเนี่ย โดนแย่งคิวเลย <laughs> มันตกใจแน่เลย ว่าใครยิงวะเนี่ยฮัลโหล อยู่ข้างล่างนี่ครับไอโซนห้องควบคุมเนี่ยไอห้องควบคุมผมว่าเป็นห้องที่แบบ ไม่ควรจะเข้าไปเล่นอ่ะเอ้ยข้างบน เวละ เหมือนมันขี่เจ็ตแพดมาด้วยนะครับ มาแพ็คคู่เหรอ นี่ไง โอ้โหเตรียมปืนด้วย โห100 นัดเดียวแป๊บนึงลูกจะหมด
FC พี่ FC FC
ผมเจอ FC แต่ยิงผมไม่ยั้งเลย <laughs> พูดบอก FC แต่ว่ายิงผมหมดแม็กเลย มีคนลงมาอีกแล้วโอ้โหทุกคน หาที่ปั๊มยาก่อนนะครับตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ มีคนขับฮอไปอีกแล้ว จะเปลี่ยนเป็นอักนะครับ ไอ้ข้างล่างก็จะมาข้างบนก็ดัก เล่นตรงไหนก่อนดีเนี่ย ผมมีปืนพลังจีอยู่นะครับ น่าจะเล่นได้นะทุกคน ผมว่า เดี๋ยวเราบินขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนนะครับ ไปไหนละ เขาก็โดดลงไปเหรอ ใครเก็บของเนี่ย <laughs> เก็บของซะชิลเลย โอเคผมอัดอยู่นะกลัวไม่ได้อ่านนะครับยิงไป7ตัวละ คนหรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเค ในข้างบนถือว่าได้เปรียบมากนะครับทุกคนถ้ามีเพื่อนสักคนหนึ่งเอาไว้เช็คตอนคนกระโดดลงมาก็ ถือว่าเล่นได้ยาวๆนะ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมไล่เขาเลยดีกว่า เดี๋ยวลองเช็คในห้องควบคุมก่อนนะเป็นห้องที่คนชอบมาดักมาก โอเค เหมือนจะไม่มีนะห้องโซนนี้ เหมือนอยู่โซนหน้านะไปแอบไว้ตรงไหนเนี่ย ข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราใช้ปืนพลังไฟฟ้านะครับ โอเคเรียบร้อยนะ <laughs> บายบาย โอเค เรียบร้อยนะครับ เหมือนบอทยิงคนหรือคนยิงบอทก็ไม่รู้นะครับ นี่ไงผมเจอแล้ว อุ๊ย โอ้โหเม็ดสุดท้ายพอดีเลยมันโชคร้ายมากเลยนะไอคนที่ชื่อเย็นพุงเนี่ย แต่อาร์คเป็นปืนที่ผมคุมไม่ค่อยเข้าใจระบบการคุมปืนมันเท่าไหร่นะแต่ผมเห็นสตรีมเมอร์หลายคนเขาชอบใช้นะ แต่ผมไม่ใช้เลยนะผมใช้แบบ M4 ดีกว่านะสำหรับผม ผมว่ามันคุมง่ายกว่านะ มาครับทุกคนเรียกหุ่นเลยเดี๋ยวไปรอนะครับว่ามันจะมีเพื่อนมาชุบหรือเปล่านะ เหมือนเป็น เอาอีกแล้วไก่ร้องอีกแล้ว เอ้ยมีเพื่อนเข้ามาด้วย อุ้ยโอ้โหเจ็บมากเกือบน็อกนะครับ เดี๋ยวยิงขอบๆเอานะครับ เขาไม่น่าจะหลบพ้นนะต้นไม้มันเล็กมาก โอเคเรียบร้อยนะ <laughs> ลาก่อยไม่มีที่ชุบด้วยนะมัน แต่ผมไปเอาหุ่นยนต์ผมเลยก็แล้วกันนะ25 วิจะมาแล้วไปเอาหุ่นดีกว่านะครับ มาแล้วครับโพชิงกิของเรามีคนหรือเปล่า ผมมีวิธีที่จะแบบว่า ทำให้หุ่นอุ๊ยเจอหุ่นเลยพูดถึงหุ่นปุ๊บเจอหุ่นเลยทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้เหมือน เจอคนด้วยจับเลยแล้วก็เอ้าทำไมมันจีนหลุดเร็วจังอะเดี๋ยวนะมันปรับใหม่อีกแล้วเหรอเอ้ยโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง เราต้องไม่เอาหุ่นไปสู้นะเพราะเขาเล่นในบ้านนะครับเปลืองมาก เดี๋ยวเรารอจังหวะเขานะครับทุกคน เหมือนเขาบวกกัน2ตี้หรือเปล่าผมนั่นไงผมว่าละเหมือนจะบวกกัน2ตี้นะ ซ้ำเลยนะครับ อุ๊ยเจ็บแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ โอเคอบต111อบตเขตไหนวะเนี่ย ไม่ค่อยมีบะหมี่เกี๊ยวโฟนะคนเอ้ยเจอละโอ้โหพูดปุ๊บเจอเลยแล้วอันนี้คือบอทนะครับ บอทชอบมาแบบตอนจบงานตลอดเลยอะ เดี๋ยวไปหาคนเอ้ยนี่ไงกำลังพูดว่าจะไปหาคนเจอคนเลย ไม่รู้เขาล่อเราหรือเปล่านะมันบวกกันอยู่เหรอ เอ้ยมีหุ่นด้วยทุกคน <laughs> หุ่นตัวจิ๋ว เอ้ยเดี๋ยวต้องหันข้างๆนะทุกคนถ้าเจอคนยิงใส่เรานะครับ จีก่อนเลยอยู่ไหนละเอาหุ่นนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> หุ่นจิ๋ว เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยผมกำลังจะยิงมัน โอ้โหเกือบละเอาหินทุ่มดีกว่าทุกคน มา เอาหินขว้างนะครับนี่เอาโอ้โหแม่ง กระโดดเป็นลิงเลย เอ้ยเดี๋ยว เอาไหม โอ้โหมีกระโดดหลบ สงครามหุ่น เอาไหม นี่เป็นไงล่ะ มาอีกทีนึง ให้มันโดนอยู่โดนอยู่ เจ็บแล้วทุกคนผมว่าเจ็บหุ่นมันกำลังจะหนีแล้วมันเจ็บเอ้า โอ้โหไม่เดี๋ยวหุ่น เว้ยแล้วทุกคนมันกำลังจะหนีไป อ้าวมันกลับมา มันคิดจะแบบไอ้นั้นผมแน่เลยต่อยเลยผมต่อยมันอย่างเดียวแล้วทุกคนจับมาก่อนนะ <laughs> แล้วก็เอามายกเลิกตรงนี้นะมันจะได้ไม่ หลุดไปไหนไม่บั๊กด้วยโอเคเรียบร้อยละ มาเดี๋ยวพลังจีซะดีๆ เปิดพลังจี <laughs> ปิ้วเอ้าอ้าวโอ้โหทำไมมันบอบบางเลย โดนนิดๆหน่อยๆล่วงมาซะละ ปืนจีเราต้องจีประมาณ2รอบนะถึงมันจะล่วงนะเอ้ย เจอแล้ว ขอจีหน่อยสิจ๊ะน่าจะตีเดียวกันแน่นอนนี่จีค้างไว้เลยทุกคน ประมาณ2รอบนะแล้วก็ต้องยกอีกรอบหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
มันไม่อยู่เฉยเลยไอ้เหี้ย ที่บอกเลยให้เองล่อมาที่บ้าน
เป็นไงล่ะก็บอกให้ล่อมาที่บ้านแล้วทำไมไม่ล่อมา เราไม่เชื่อกันอ่ะเราเลยโดนพลังจี่ยาหุ่นยนต์ ไอคนนึงแม่งเหมือนมันติดเล่นนะทุกคน มันล่อไปไหนก็ไม่รู้ แล้วผมจะขำมาผมจะรั่วเลย โอ้ทุกคนผมไม่เจออะไรเลยถังน้ำมันก็ไม่เจอนะครับน้ำมันเราเหลือครึ่งแล้วเหมือนมันโดน nerf ทุกอย่างเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า แต่ก่อนในปืนพลังจีเป็นอะไรที่แบบ บอกเลยผมให้ทั้งตี้เลยนะมาเหอะ ขอแค่เหยียบปั๊บปั๊บแล้วก็พลังจีเนี่ยยังไงก็ชนะได้นะครับเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ทันมันเร็วเกินรถ โอ้โหอ้าว เรียบร้อยนายโดแล้วแหละขอจีหน่อยอุ้ยเอ้าหลุดอีกแล้ว เขาจะปาระเบิดเหรอ ไม่เป็นไรจีมานี่เลยมา <laughs> อ้าวตายละ เจ้า VSS เวรกรรม โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับทุกคนถ้าเจอคนผมแนะนำจีแล้วก็จีอีกรอบนะครับก็คือเขาก็น็อกแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบอยู่นะแต่ถ้าเจอครบตี้เนี่ย หนีนะครับง่ายๆเลยหนีดีกว่า โซนหน้ามีรถจอดอยู่นะครับน่าจะเป็นรถ มาชุบเหรอเอ้ยโอ้โหแล้วมีใครยิงระเบิดวะนะ โอ้โห คิวฟรีคิวฟรี ผมขอคิวฟรีหน่อยครับ แป๊บนึงขอเหยียบก่อนโอ้โหมันตายไปตัวนึงอ่ะโอเคได้มาตัวนึง เอ้ามันก็ ลงน้ำเฉยเลย แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหทุกคนน้ำตื้นเกินหาไม่เจอ นี่ปะ น่าจะนี่ อ้าวแล้วหยิบถูกด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันยกเลิกทำไมมันเร็วจังเดี๋ยวนี้มันกดดิ้นได้ง่ายมากเลยเหรออุ้ย ไปไหนละ โอ้โหทุกคนแล้วมันอยู่ในน้ำด้วยนะครับ กดเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอเค จีละค้างไปเลยนะเอ้า อะไรวะเนี่ยโอเคเหยียบ <laughs> เหยียบซ้ำอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเหยียบมันโดนแค่รอบเดียวก็ล่วงไปเลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ไปละหาคนต่อดีกว่า ไปแล้วจ้า หุ่นเราหมดไปแล้วนะครับน้ำมัน เหลือ8ตัวนะครับถือว่าไม่เอ้ยนี่ไงเจอคนละ ด้านขวามือนะครับทุกคน แล้วเหมือนเห็นอะไรแบบหุ่นยนต์ปะโอ้โหมันกำลังไล่บี้กันอยู่เลยทุกคน เดี๋ยวลงโซนหน้านะครับเอาตัวหน้าดีกว่าเจอเหยื่อแล้ว เรียบร้อยนะครับ โอ้ยซ้ายผมก็ขับเจ็ตมาโอ้ย ไม่ดีกว่าทุกคนมันมีหุ่นน่ะผมไม่สู้หุ่นนะครับไปแล้ว โอ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนมันยิงด้วยไปละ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  เขาไม่ตามผมนะเขาตามมาไม่ทันนะทุกคนเพราะเราเร็วกว่านะ โอเคเขาน่าจะเลือกชุบเพื่อนนะครับ ผมไปเล่นข้างบนก็แล้วกันนะครับน่าจะยิงฟรีอยู่มั้ง เนี่ยประมาณเนี้ย โอ้โหเขามีที่ชุบตัวเองนะครับ ปัญหาเลยอะ หาไม่เจอเลยนะครับโอ้โหหายากมากต้นไม้มันบังด้วย เอ้า โอ้โหลูกหมดพอดี โอ้โหเวรกรรมทุกคนผมไม่ได้คิวใครเลย ข้างบนมีเจ็ตแพดนะครับ เดี๋ยวรีบ โอ้โห เจ็บแล้วแต่ว่าไม่น็อกนะครับโดนหัวเม็ดเดียว ไม่เจ็บหรอกโดนแค่เม็ดเดียวนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปเอาข้างหน้าดีกว่า อุ๊ยเขาขับเจ็ตหนีนะทุกคนไม่ work นะครับ เจ็ตมันช้านะครับแนะนำว่าอย่าขับหนีดีกว่า ถ้าเจอแบบว่าศัตรูชิดเราแล้วนะครับ แต่ ถ้ามัน ทำอะไรไม่ได้จริงก็ต้องขับเจ็ตหนีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบฉีกทางอื่นไปนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดักไอตัวข้างนอกวงต่อนะครับ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห P90 ด้วย มา ตัวเดียวไหมไม่น่าจะตัวเดียวเปล่าวะ ถ้ามีตัวเดียวถ้าผมจีก่อนผมชนะนะครับ ไม่น่าใช่ตัวเดียวด้วยโห ขับเจ็ตหนีได้ไหมเนี่ย โอ้โหน่าจะตีข้างล่างแน่เลยเวรกรรมละ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหทุกคนผมหนีได้ปะทันปะ ทำไมมันภาพมันคุ้นจังวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวทำไมภาพมันคุ้นจังเลยเหมือนเมื่อกี้เลย จุบตัวเองก่อนเลย โอ้โหตัวเมื่อโอ้โหผมไม่ได้ซ้ำมีชุดกันฝน นี่ไงคนที่พูดบนเครื่อง ไม่โอ้คลิปก่อนยิงคนพูดมากในเครื่องคลิปนี้โดนคนทักบนเครื่อง ไม่ทุกคน